สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แม่หมีเม้าท์มอย ช่องที่จะมาชวนเมาเรื่องแม่ๆลูกๆนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง 4 วิธีแก้อาการแพ้ท้องที่คน 90%ไม่รู้ค่ะ อาการแพ้ท้องกับคนท้องเป็นของคู่กันเลยค่ะ เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ก็คือช่วง 1-3 เดือน หรือว่าที่เจอได้บ่อยๆเลยก็คือ 6-12 สัปดาห์ของการตั้งครรภ์ค่ะ ซึ่งหลักๆเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลง มีระดับฮอร์โมน HCG แล้วก็เอสโตรเจนที่สูงขึ้น แล้วก็เรื่องของภาวะความเครียดในคุณแม่ตั้งครรภ์ก็ส่งผลให้เกิดอาการแพ้ท้องได้ค่ะ ซึ่งมีตั้งแต่ระดับรุนแรงและไม่รุนแรงนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้แม่หมีจะมาแนะนำ 4 วิธีแก้อาการแพ้ท้องค่ะ อยากให้ฟังให้จบนะคะ แล้วรับรองจะทำให้คุณแม่สบายตัวลดอาการแพ้ท้องได้ดีขึ้นเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันนะคะ ข้อ 1 หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้คุณแม่รู้สึกแพ้ท้องค่ะสำหรับอาหารที่คุณแม่รู้สึกแพ้ท้องเนี่ยบางครั้งคุณแม่แค่นึกถึงหรือว่าได้กลิ่นก็จะรู้สึกว่าอยากที่จะแพ้ท้องแล้วใช่ไหมคะอยากจะคลื่นไส้อาเจียนแล้ว ซึ่งอาหารเนี่ยบางทีคุณแม่ในช่วงการตั้งครรภ์เนี่ยก็จะนึกถึงว่าเราต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ต่อตัวเราแล้วก็ต่อลูกในครรภ์แต่ว่าอาหารนั้นเนี่ยคุณแม่อาจจะไม่ได้รู้สึกอยากแล้วก็ทานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณแม่เน้นเลือกอาหารที่คุณแม่ทานได้ค่ะ เพราะว่าทานได้ดีกว่าทานไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณแม่เลือกทานอาหารที่คิดว่ามันมีประโยชน์แต่คุณแม่ทานไม่ได้ทานแล้วคุณแม่มีอาการอาเจียนคลื่นไส้ออกมาเนี่ยรับรองไม่เป็นผลดีต่อคุณแม่แน่นอนค่ะ ซึ่งตรงส่วนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าในช่วง 3 เดือนแรกที่เรามักจะมีอาการแพ้ท้องของการตั้งครรภ์เนี่ยร่างกายของคุณแม่เองค่ะยังมีสารอาหารที่สะสมอยู่มากเพียงพอที่จะทำให้ลูกเนี่ยดึงไปใช้ในการเจริญเติบโตของเขาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกทานอาหารที่ทานได้ ซึ่งอาหารที่จะกระตุ้นการแพ้ท้องที่คุณแม่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็จะเป็นอาหารพวกอาหารทอดค่ะ อาหารมีกลิ่นฉุน อาหารมีกรดสูง อาหารรสจัด อาหารเผ็ดค่ะ แนะนำให้คุณแม่นะคะ เลือกทานอาหารที่เป็นอาหารที่มีไขมันต่ำ อาหารต้ม อาหารนึ่ง อาหารย่างนะคะ อาหารแห้งๆ พวกนี้จะลดอาการคลื่นไส้ได้ค่ะข้อ 2 แบ่งมื้ออาหารทานให้บ่อยขึ้นค่ะสำหรับคุณแม่นะคะที่อาจจะทานวันละ 3 มื้อนะคะ คุณแม่สามารถแบ่งมื้ออาหารย่อยลงมาได้เลยค่ะ เป็น 5 มื้อ 6 มื้อก็ยังได้ค่ะ โดยที่ให้คุณแม่ทานนะคะ ทีละน้อยแต่ทานบ่อยๆเอาค่ะ เพื่อไม่ให้มีอาการแน่นท้องจนเกินไป ซึ่งถ้าเราทานอิ่มจนเกินไป แน่นท้องจนเกินไปก็จะกระตุ้นทำให้เรามีอาการคลื่นไส้แพ้ท้องได้ค่ะ และก็อย่าปล่อยให้ท้องว่างด้วยค่ะ ถ้าคุณแม่อยู่ในภาวะที่ท้องว่างนะคะ ท้องว่างนี้ก็จะกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ท้องได้ค่ะ คุณแม่สามารถที่จะทานมื้อยิบมื้อย่อยได้ทุก 1-2 ชั่วโมงก็ได้เช่นกันค่ะ อาจจะมีการพกขนมปังนะคะ ไว้ในกระเป๋า หรือว่ามีการทานน้ำหวานบ้างนะคะ เพื่อเติมพลังงานให้แก่ร่างกายค่ะ ไม่ปล่อยให้ท้องว่างระหว่างวันค่ะ ข้อ 3 พักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดค่ะ คุณแม่ควรนอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมงเลยค่ะ ในช่วงที่ตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยจริงๆด้วยภาวะฮอร์โมนที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณแม่มีอาการง่วงนอนได้อยู่แล้วนะคะ ระหว่างวันก็จะมีอาการง่วงเกิดขึ้นได้บ่อยๆค่ะ คุณแม่ควรนอนให้เต็มอิ่มเลยค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เมื่อคุณแม่นอนพักผ่อนเพียงพอแล้วนะคะ ภาวะเครียดที่อยู่ในร่างกายสะสมเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยค่ะ ก็จะทำให้คุณแม่รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็อาการแพ้ท้องก็จะลดลงได้ค่ะ ข้อ 4 ทานยาแก้คลื่นไส้แก้วิงเวียนศีรษะค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะในคนไข้ที่มีอาการแพ้ท้องเนี่ยก็จะมียาที่คุณหมอมักจะให้ติดตัวไว้อยู่แล้วนะคะ ทานแล้วอาจจะง่วงนิดนึงค่ะ คุณแม่สามารถทานได้เลยถ้าเกิดมีอาการนะคะ ซึ่งอาการแพ้ท้องเนี่ยมีได้ทั้งอาการที่ไม่รุนแรงค่ะ อาจจะมีแค่คลื่นไส้อาเจียนเล็กน้อยนะคะ และสามารถหายได้เองค่ะ ซึ่งพวกนี้ก็คือจะไม่ได้มีผลอะไรต่อทารกที่อยู่ในครรภ์นะคะ และอาการแพ้ท้องอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นอาการแพ้ท้องที่รุนแรงค่ะ ซึ่งคุณแม่อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างหนักนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลต่อการขาดน้ำในคุณแม่ทำให้เกลือแร่ในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปค่ะ และอาจจะมีผลทำให้ลูกเนี่ยน้ำหนักตัวน้อยแล้วก็คลอดก่อนกำหนดได้ ซึ่งถ้าคุณแม่มีอาการแพ้ท้องที่รุนแรงไม่หายไปได้เองนะคะ ตัวนี้สามารถไปพบแพทย์แล้วก็ปรึกษาเพื่อขอรับยาแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่ารับการตรวจร่างกายเพิ่มเติมได้ค่ะ สรุป 4 วิธีแก้อาการแพ้ท้องนะคะ 1. หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นให้คุณแม่มีอาการแพ้ท้องค่ะ 2. ทานอาหารให้บ่อยขึ้นแบ่งเป็นมื้อย่อยๆค่ะ 3. พักผ่อนให้เพียงพอ 4. ทานยาแก้แพ้ท้องแก้คลื่นไส้อาเจียนค่ะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่และมีอาการแพ้ท้องนะคะ ลองนำ 4 วิธีนี้ไปปฏิบัติดูนะคะ เพื่อลดอาการแพ้ท้องในคุณแม่ค่ะ และขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง อาการแพ้ท้องหายลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่หมีเม้าท์มอยนะคะ ติดตามได้ 3 ช่องทางด้วยกันค่ะ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ โดยจะลงคลิปทุกวันเสาร์นะคะ แล้วมาดูกันนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหานะคะ เรื่องสุขภาพคุณแม่ตั้งครรภ์เอง ลูกน้อยของเรานะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาอ่านแล้วก็มาไล่ตอบกันทุกคำถามเลยค่ะ แล้วเรามาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ